สวัสดีครับ พบกับสนามศุภชุดกีฬาพูสปอร์ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีเขาเรียกว่ารวมมิตรเลยแล้วกันครับสมมิตรเสื้อทีมนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ทีมนะครับ จะ present ก่อนทีละทีม อันนี้ 2 ทีมแรกอันนี้ส่งไปที่ประเทศเกาหลีครับผมก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเสื้อทีมฟุตบอลตัวกลางนี่ครับเสื้อทีมฟุตบอลเดี๋ยวให้แอดมินชูนะครับ อันนี้จะเป็น เสื้อคอปกเขาเรียกว่าคอปกจีนครับผมเนี่ยสังเกตเลยนะครับ จะเป็นวันนี้นะครับ เป็นคอปกจีนนะครับ โทนก็สีเหลืองดำครับ อันนี้ลวดลายลูกค้าส่งแบบมาครับทางเราก็ทำแบบให้ลูกค้าดูแล้วก็ ส่งไปให้ลูกค้าดูชอบไหมชอบแล้วก็สั่งผลิตให้ เดี๋ยวส่งวันนี้ครับ EMS ค่าส่งอันนี้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ส่งได้หมดครับทั่วประเทศ นั่นคือด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ แล้วก็มีเบอร์ ด้านหลังก็จะมีเป็น ชื่อทีมนะครับ แล้วก็ เบอร์ นะครับ ด้านหลังครับมีชื่อทีมแล้วก็เบอร์นะครับ ลวดลายอย่างที่ผมบอกครับว่าตามที่ลูกค้าออกแบบครับ ผมสวยงามครับ อันนี้ลวดลายสวยงามอ๋อด้านหน้าก็จะมีเป็นนี่นะเป็นลายน้ำที่เป็นลักษณะของโลโก้เป็นหัวหมาป่าครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้ หรือว่าจะดูอ่านดูนี้ก็ได้เนี่ยครับจะเป็นลายหัวหมาป่าเป็นลายจางๆนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับ ต่อมาครับอีกทีมหนึ่งด้านขวามือตัวนี้ครับโทนสีเทาน้ำเงินชื่อทีมโซจู FC อันนี้เป็นทีมตกปลาครับผม สวยครับลวดลายสวยมากเลยครับ ก็เหมือนเดิมก็คือลูกค้าครับ เป็นคนออกแบบลวดลายมาไม่ได้ออกแบบหรอกส่งเขาเรียกว่าส่งแบบเสื้อที่อยากได้มาแล้วเราก็มาออกแบบตามจินตนาการที่ลูกค้าอยากได้ครับ ก็เป็นโทนสี เทาน้ำเงินนะครับสองฝั่ง อันนี้ก็เหมือนเดิมครับส่งไปที่ประเทศเกาหลีเหมือนเดิมครับไม่ใช่เหมือนเดิมเด็ดอีกครั้งหนึ่งสองทีมนี้สวยมากจริงๆนะครับสำหรับทีมโซจู FC ครับเนี่ย รายละเอียดก็คมชัดนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปปลา นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปชิงหลิวครับผม ด้านหน้าจะเป็นรูปปลาน่าจะเป็นปลาทองนะ เอ้ยไม่ใช่หรือปลาอะไรเอาปลาคาร์ฟด้านหน้าเป็นรูปปลาคาร์ฟครับ ด้านหลังก็มีชื่อทีมนะครับ แล้วก็ เป็นรูปชิงหลิวคนตกปลาครับผม แขนเสื้อของเขาก็จะเป็นลายปลาคาร์ฟครับสองข้าง ต่อมาครับทีมที่3นี่ทีมนี้นานๆมาทีเสื้อยิงปืนนะครับ อันนี้จะมี2แบบครับ เป็นสีลายพราง เขียว แล้วก็สีโทนแดงดำนะครับ แล้วก็จะมี2แบบก็คือแขนสั้นกับแขนยาว ที่ในกล้องนี่นะครับที่น้องกำลังทำเนี่ยอันนั้นจะเป็นแขนสั้น คอเขาพิเศษก็คือจะเป็นคอซิปครับ สามารถรูดได้รูดขึ้นรูดลงได้นะครับ แล้วก็พับไปเป็นคอปกได้สวยงามมากแล้วแต่ความถนัดของลูกค้าว่าอยากใส่แบบไหน ใส่เป็นคอตั้งแบบตกปลาก็ได้ก็ดึงขึ้น อันนั้นจะเป็น แขนสั้นลายพรางครับ ออกโทนสีเขียวนะครับเป็นแขนสั้นถ้าในหุ่นตัวนี้จะเป็นแขนยาว อันนี้ก็สวยงามเพราะว่าพวกโลโก้เนี่ยตอนที่ลูกค้าส่งมานะครับภาพไม่ชัดเราก็ทำการเขาเรียกว่า dark ให้ใหม่ แขนเสื้อก็จะใส่โลโก้ได้ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นนี่โลโก้ของนี่เลยครับสมาคมยิงปืน รณยุทธแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณสมาคมยิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยด้วยครับที่ ให้ความมั่นใจในการสั่งผลิตนะครับ อันนี้คือแบบแรกครับผมลายพรางเขียวน้ำเงิน แขนสั้นนะครับที่น้องโชว์เนี่ยเป็นแขนสั้น จะมีแขนสั้นกับแขนยาวต่อไปครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น สีโทนแดงดำเหมือนเดิมครับโลโก้ทุกอย่างวางคล้ายๆเดิมหมดเลยเปลี่ยนแค่โทนสีแค่นั้นเอง แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงชายเสื้อครับเขาจะใส่เรียกว่าเป็นลายน้ำของทหารครับก็สวยดีเท่มากเลยครับเนี่ย ด้านหลังใต้โลโก้ครับจะมีเป็นรูปเหมือนกับรูปวาดนะครับลายทหารสวยอยู่ครับ เดี๋ยวผมชูดูให้รวมๆทีมนะครับจะเป็นแบบนี้แน่เสื้อยิงปืนนะครับจะมีสองสีก็คือเขียวลายพรางแล้วก็ดำแดงเนี่ยครับสวยมากแต่ที่บอกว่าคอจะพิเศษหน่อยก็คืออันนี้เขาทำเป็นแบบเป็นซิป แล้วแต่ลูกค้าครับเสื้อยิงปืนจะเอาเป็นคอซิปก็ได้เป็นคอปกแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นแบบเสื้อตกปลาเป็นคอตั้งขึ้นมาให้สูงขึ้นนิดหนึ่งก็ได้แล้วแต่ลูกค้าอยากได้สั่งได้หมดครับหรือจะเป็นพวกคอกลมคอวีเนี่ยเราก็ทำได้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ก็เดี๋ยววันนี้ ทำคลิปเสร็จส่งให้ลูกค้าเตรียมจะส่งแต่อันนี้ส่งด่วนก็คืออันนี้ก่อนครับเพราะว่าลูกค้าจะใช้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้รอลูกค้า โอนเงิน ก็ส่งอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้ประเทศไทยก็ส่งได้เลยครับวันนี้ส่งคลิปก็ไม่นานเกินพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวส่งได้ ก็ถ้าสมาชิกหรือลูกค้าท่านใดนะครับอยาก ทำชุดกีฬาทำเสื้อฟุตบอลทำเสื้อตกปลาไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับมาสอบถามได้สอบถามข้อมูลเงี้ยเราก็ยินดีให้คำปรึกษาแต่ถ้าคุยแล้วถูกคอถูกใจ จะสั่งนี่เรายินดีมากเลยนะครับอยากทำเสื้ออะไรเราทำได้หมดนะครับแค่ทักมาครับ ก็โทรมาก็ได้ครับที่เบอร์ 0634499282อ๋อแล้วก็งานเย็บของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับตรงนั้นก็ได้ อันนี้ขอย้ำว่า งานเย็บของเราเนี่ย ผ้าสีพิมพ์งานเย็บนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมครับผมคุณภาพส่งออกงานเย็บจะเรียกว่าเป็นตะเข็บคู่ ไม่ต้องกลัวว่าซักๆไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวพี่มันจะย้วยมันจะ ได้มันจะหลุดไหมอันนี้ครับมีอย่างเดียวเลยคือหาย ที่เจอบ่อยๆนะลูกค้ามาขอสั่งเพิ่มใหม่เพราะว่าเสื้อสวยตากๆเอาไว้หายเนี่ยเจอบ่อยนะถ้าแบบว่าพี่ใส่แล้วได้หลุดอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับงานทางร้านเราเนี่ยการันตีได้ครับ ว่างานเย็บ เกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมครับผมส่งออกเลยก็อย่างที่ผมบอกครับสนใจก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 0634499282 หรือว่าจะสะดวกทักไลน์มาก็ได้ที่ไลน์แอดของทางร้านนะครับแอดภูสปอร์ตครับผม ก็ดูได้ตามลิงก์ข้างล่างครับ หรือว่าใต้ใน YouTube อะครับเดี๋ยวพี่บอก ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับหรือว่าถ้ามีสมาชิกมีอะไรสอบถามก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้ใต้แต่ละที่เข้าคอมเมนต์นั่นแหละครับ นานๆพูดทีไม่ค่อยออกกล้องครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ